สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนแม่จี้ดสิมาขุดจีหลอเลยเด้อนี่จีหลอปบน้ำพี่น้องปบน้ำท่วมมันขึ้นบนสูง ขุดกันมาเลย
ก็เปื้ออยู่ หัวจิรอ อืม
ถ่ายคนขุดถ่ายไกลๆกัน โอ้ยเสียมอ่อนไอ้เด้เสียมเอ้ย
โอ้เปื้ออยู่ทางหลังแม่
ถึงพี่น้อง
มันใหญ่
เขาก็ถมนำเด้อพี่น้องเด้อ ขุดไปถมเพราะว่าใกล้บ้านเพิ่น
ซอส
พอแล้ว
ซอสคันไดเลยน้ำ
สะบก
ไปเบิ่งเลยฮอดเฮือนแล้ว
ถึงเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ได้บ่
ได้เด้โอ้
ถมก่อน
ไปจิรอทางนั้น
มีลายลายมันขุด
เออสามตัว พอหลาย นี่งานพระพระคุมหลาย
ใช่เลย
มันดอกไปมันกินดิ
ยังยัง
ได้ ตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้
หืมไปเห็นกล้วยจีรอเบิดเอาเสียมมาขุด
โอ้ยลายจัง อ่ะกูตัวนี้บันทับ
ฮะยัง
ตัวนี้ตัวนี้
แมลงก็นอนถึงเลยได้นอนได้หนึ่ง
ปบน้ำฮะ
อืม
ปบถึงยังผ่าปบ
อ้าวบัดตื่นมาพัด
น้ำผัดไหลเข้ามาเลย
น้ำไหลเข้ามา
มันน้ำมีแต่แม่เฮาผู้ใหญ่ดอกนอนลุ่มค่ะเสือสี่ห้าแหละนอนถึง
ถึง ถึงแล้วพี่น้อง
คนบ่ฮู้เหมือนนอนถึงนะ
เฮาค่ะหู เฮาหูเมื่ออยู่หูเมื่อโบราณค่ะ จนพูดมาเห็นเหรอมีคนไหมเมื่อกี้
เห็น เห็นอะไรมา อืม ถึงเลยพี่น้อง เสียมนี่นะบ่ได้ใจเขาเด้ หอมแต่แหละ
ว้าวไว
ทางหลังน่ะมัน ลายเลย เบิ่ง
ขุดเอาอยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ย ม่วนนี่ถึงแล้วพี่น้อง
ถึงแล้วป่ะเออเออ
หมานที่เสีย
ได้เลยพี่น้องเอ้ย
เจ็บคือแตนต่อนะท่า
จีหล่อ
มันเป็นแมงสีเขียวๆดอก
เดี๋ยว
โอ
กำลัง้ขวดใหม่พี่น้องเพิ่นขวดบ่ทัน เลยตื่น
ปบน้ำเซ
เออน้ำท่วมมันไปหาได้สิ
ซาโตก็ได้ปุ่นแล้วมันโตน้อยๆนะผู้ บักใหญ่บักใหญ่
นี่ถ้าในขอนไม้นี่อีกนี่ อยู่กับตัววางเดียวเลยเหรอ
อันนี้เห็นเนี่ยให้นะนั่นเลย
ขอนไม้ คือเธอพูดได้ทางหลังเขาอีก
เขาขุดปลาเต็ม มันบ่นะคะ มันนั้นมีบ่
มี ตัวสลามันอยู่แต่วางเก้า
ถึง ใหญ่ไม่เลยปึงปีกละ
ถึงแล้ว
ใครน้ำก็มีเนาะ มี
มันก็
อยู่คอนี่ก็มีพี่น้องเอ้ย
น้ำส่ง
ตายโลดตายจนได้นาที อะไร
โอ้มีสองตัวน่ะ
ถ่ายใกล้ๆก็ได้มันเห็นเห็นข่อยเนี่ย มันขุดที่รอ
ควายมันแม่นเหรอ
อืม
เห็นไหมพี่น้องเอ้ยตื้นๆนึงได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เลิกแล้วมันปบน้ำเนาะมันหากระขวดเมื่อคืนนี่นะ เออเจ้าว่ามันยังต่อนี่เพิ่งนี่เห็นบ่แม่เพิ่ง
มันไข่เลยถ้าโอ้ยขาเฮา
เลย
ผึ่งตอดนะ
เลย ขายเลยบ่
เพิ่งตอด มันมาเติมอ่ะนะ
ต่อมามันใหญ่
เติมหมักลำไย ใช่ละควายนี่ เสียมนี่ไปทางใดหมดเนาะเสียมนี่ยังเหลือแต่ดวงเดียวนี่เนาะ มึนดิ จะฆ่าเสียมนี่ได้ปะ ใช้ละหูนะ
อืม
ไอ้หูนะ เจ้าบ่จะฆ่าบ่สแอนแต่งแหล่งอยู่ ตัวน้อยๆตัวแข็งๆนี่ให้ตัว
มันถั่วไปเลยถ้าโอ้ยซาไปเบิดเลย
โอ้ตุยอุ้ยตัวนี้ตุยไอ้มุก
ยังดวงเดียวนี่เสียม
บ่จักเพิ่งจักต่อแล้วผู้ ผู้
เอาอยู่คนเดียวนี่ก็พอกินละกินรอนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหาไกลเด้อ มันปบน้ำ นี่น้ำขึ้นมาอยู่บก แต่เก่าคือมันอยู่เซ่พออยู่หลุม แล้วมันได้คลิปเดียวหกสิบกิโล ต้องเอาหลายคลิป
ตัวใหญ่ตัวเบิ่มเบิ่ม หมดมดแดงทั้งไทยเมื่อกี้ปลาบวม อูอาบน้ำเลยเลยมันขึ้นมา เนาะ บ่ได้ไปแล้วทุ่งนา ไปคือเก่า จู
มันลงน้ำบ่เท่า
บ่แล้ว
เนี่ยอยู่น้ำลายเออ
พูดบ่โดน
ลงมาจนจนห่อนน้ำ จนมีน้ำอยู่ในหลุม เด้
อืมน้ำจนซึมอ่ะ
จนมีน้ำอยู่ในหลุม
อืม
คุณรอ
อืม เท่า ผู้เฒ่าอยู่แถวๆผู้ อืมผู้
ตัวใหญ่บ่พี่เนาะ นี่ตัวใหญ่ๆตุ้ยๆ เสียมก็ได้ขุด ไปแบบนี้
ได้ซื้อหน่อย
ถึงแล้วบ่ ถึงแล้ว ปันไดนี้ติตุ้ยติตุ้ยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เอาขุดแล้วเขาก็ได้ชมให้เพิ่น
อืม ข้างล่าง
พวกนี้ดิส
นี่เท่า
โอ้ยโศกเด้
เสียม
โศกน้ำเสียมนี่ นะพี่น้องนี่ตัวเป็นปีก ถึงนะพี่น้อง
กวยข้างหลังบอก
นี่พี่คุยนี่โมเมนต์ ดิ ตัวน่ะ มวนได้พี่น้องเอ้ย กูจิรอแบบนี้ฮะ มันจีนหมัก ละลายบนจีค่ะชอบ
เท่าตัวนี้เท่า
บืนไปเต็กมันกัน ชอบนะ
เดี๋ยว
อืม บุเดียวแล้วมันก็ได้หลายแล้ว เพิ่งเอาก็ลำลามเต็มเลย
เดี๋ยวบังเดินให้มันไปมันหา
ทางเอาใหม่ สลัดถอหักใหม่ติ๊กมัน
ปีนี้นะน้ำบุท่วม
เคยว่า
เฮ้ยว้าวเบิ่งจะเข้าไปห้อง
โอ้ เล่นมัน เออขี้ตุ่มมันก็ติดแหละทางในไหมล่ะวะ เสื้อ
นี่เรากูจะตุ
มาสิเมื่อละหกเมื่อบ่ได้แล้วน้ำท่วม
อืม เดี๋ยว
ส่วมถ้าเฮือนไผสิท่วมก็ก็มีแต่ท่วมเฮือนเฮา
หัวในเฮือนเลยมื้อแรงนี่มันเข้าหัวใน
อืม หลายเข้าหลายเข้าเนาะ
เอามาวางไว้นี่ละนี่ นี่ ตัวหน้าเฮือนเลย
พ่อมึงบ่ว่างดอกแล้วก็ว่างอยู่พุ่นเลย ว่างอยู่ข้าง เพื่อนชุบพุ่นเลย ห่วยพุ่นเลย
มันข้ามเข้าไปเลย เขามีได้ไหมเป็นเด้ มันบ่จมพายไป
มาเด้อเด้อน้องผู้หลายๆบ่มาเบิ่งมาลุ้นกันว่าสิได้จักร้อยจักสิบ เด้ ปบน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยจีเราปบน้ำท่วม ล้างลูก แปะไปกี่อย่างไปบนเฮือนในห้อมเด็กสิบสองโซตื่นไปขนุยเด้อบอลอัน ดินอันเขาอาบุตนะ นั่นก็ป้าตะขุดมวนขนาดอยู่หันบุ้ยเพชรขุดเลย โอ้มีแต่โตใหญ่ๆตุยๆพี่น้อง จีรอแม่จี้ นี่ ได้หลายประมาณร้อยผลร้อยปลายผลพี่น้องเอ้ย เอ้า
ดังไฟครัวบ่
เออดังไฟครัว ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อสบายดี